เรามองไม่ออกหรอก นะครับเราก็ต้องจับใส่มั่วๆมั่วๆไปก่อนนะครับ แต่การจับใส่มั่วๆของอาจารย์นิวมันอาจจะมั่วมั่วแล้วถูก ก็ไม่รู้นะครับ เราก็ใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ มั่วมั่วไปให้มันได้ขั้นหนึ่งนะครับ มั่วไปมั่วมาให้มันได้สักขั้นหนึ่งก่อนแล้วเราถึงจะรู้ การเมื่อใส่ตัวแรกเป็นเฟืองเกียร์ ตัวต่อไปจะต้องเป็นอะไร เห็นลื่นๆนะ เฟืองทองเหลือง สิ่งต่อไปต่อจากนี้คือเฟืองทองเหลือง นะครับ ลองมาใส่ดูใส่มั่วๆไปก่อนนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดนะครับ เมื่อใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่จะต้องทำก็มันก็พลิกมา เราจะรู้ได้ไงว่ามันถูกหรือว่ามันผิดมันมองไม่ออกเลย ว่ามันจะถูกหรือว่ามันผิดแต่สิ่งที่วัดกันได้ตลอดเวลานั้นก็คืออย่างที่ผมบอกสังเกตได้คือเพลารอง มันฟิกแน่นอนเปลี่ยนไม่ได้ ถูกไหมครับแต่เพลาเนี้ยเราใส่มั่วไปมั่วมาเราอาจจะถูก อาจจะผิดก็ได้ เมื่อเรารู้ว่าไอเนี้ยฟิกเราลองมาประกบดู สังเกตง่ายๆ เพลามันจะขนานกันเห็นไหมครับถ้าเพลามันขนานกันหมายความว่ามันถูกไหม
ถูก
มันก็น่าจะถูกอาจจะถูก ไหม เฟืองใหญ่เจอเฟืองเล็กไอ้นี่ต้องใหญ่ขึ้นถึงจะมาเจอนี่เลยอันนี้เล็กลงไปอีกหมายความว่าอันนี้ต้องใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่
ใหญ่ขึ้น มันอาจจะใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็ลองมาดูนะครับ ใส่ไปนะครับใส่ไปก็มันเหลืองก็ไม่ใช่นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ลองไปก่อนนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไร คิดว่าใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ก็เอาออก ลองดูนะครับลองไปก่อน ถ้าเราเริ่มชำนาญเราจะมองเห็นด้วยตัวเอง โอเคครับ ตอนนี้มันไม่ชำนาญมันมองไม่เห็นหรอกประกบ นะ เริ่มมองชัดเห็นไหมครับ สิ่งต่อไปจะต้องเป็นอะไร นะสิ่งต่อไปจะต้องเป็นอะไรครับ
ใหญ่ใหญ่
สิ่งต่อไปจะต้อง เมื่อเฟืองเกียร์เสร็จแล้วต้องเป็นอะไรครับ ปลอกเลื่อนถูกไหมครับปลอกเลื่อน ปลอกเลื่อนก็จะต้องเป็นใหญ่สุดละเพราะเฟืองมันใหญ่นะ แต่พอหมุนปลอกเลื่อนหมุนไม่ได้ถูกไหมครับหมุนไหนหมุนเฟืองเกียร์ครับ อ่ะดูเราไม่รู้ว่าเกียร์จะเข้ากับปลอกเลื่อนหรือยัง วิธีการที่ดีสุดคือคุณหมุนปลอกเลื่อนคุณหมุนไม่ได้แน่นอน แต่คุณต้องหมุนที่เฟืองเกียร์กับเฟืองทองเหลือง จับเฟืองเกียร์เฟืองทองเหลืองหมุน นะครับคุณจะเห็นจังหวะเดียวว่ามันลง ที่จริงมันแค่อย่างผมทำเร็วเนี่ยผมรู้แล้วมันจะลงตรงไหน แต่ตอนคุณทำใหม่ๆผมบอกว่าอย่าไปพยายามหมุนที่ปลอกเลื่อนใช่ไหม เนาะหมุนยังไงก็ไม่ไปหรอกเพราะมันเป็นบ่า คุณต้องไปหมุนที่เฟืองเกียร์เพราะเฟืองเกียร์หมุนได้ตลอด โอเคครับ เมื่อใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บสิ่งต่อไปก็คืออะไรครับเฟืองทองเหลือง นะครับ เฟืองทองเหลืองเสร็จปุ๊บ กลับมาเป็น เฟืองเกียร์นะครับ เฟืองเกียร์มีอะไรต่ออาจจะเป็นนี่ แล้วก็นี่ ประกบดูนะครับ เริ่มมองเห็น ไหมครับเริ่มมองเห็นแล้วมันอาจจะเป็นจริงหรือเปล่าวะ นะครับ เสร็จแล้วเรามาประกบดูนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับใส่ไปเรื่อยๆตามความเข้าใจของเราตามความถนัดของเรา ตอนนี้เราอาจจะจำไม่ได้มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่เมื่อเราลองทำไปเรื่อยๆหัดของนี้มันต้องหัด มันไม่มีใครมาสอนเราได้โอเคครับ ความจำเท่านั้นอ่ะที่คุณทำขยันทำไปเรื่อยๆยังไงมันก็จำได้ต่อไปจากเฟืองเกียร์ต่อไปมันต้องเป็นอะไรครับ ฮะ เฟืองทองเหลืองนะครับ ใส่เฟืองทองเหลืองไปไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ผมมีสอบปฏิบัติตัวนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ดีไหม ดีครับง่ายดีเนาะ สอบ เป็นบัตรเก็บคะแนน ไอ้พวกสมทบนี่โคตรเหนื่อยแล้วกันเลย หัดก็ไม่ได้หัดต้องมาสอบเลยอ่ะ เสร็จแล้วลองหมุนดูนะครับ มันก็จะเข้ากัน ใช่ไหมครับการทำงานของเกียร์จริงๆอ่ะมันจะทำงานตั้งแต่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นต้นไป เพราะว่าตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ฝั่งนี้นะครับ เครื่องยนต์หมุนซ้ายหมุนขวา